พระธาตุดอยคำ
นี่ฮะ
นี่โอเค
เลี้ยวนี้เลยนะผมนี่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากนะพี่ชม
นี่เขาจำแล้วเข้ากันที่นี่
สุวรรณบรรณพจน์นะครับนี่
เข้ากันใน 400เลย
เดินทางต่อไปบนถนนวัดพระธาตุดอยคำ
ยาวไปนะผู้ชม
อีก 1.5 กิโลเมตร
บรรยากาศ ร่มรื่นเดินทางมาถึงพระธาตุดอยคำแล้วนะครับผม
กล่าวคืออธิษฐานว่า
มาถึงปุ๊บ
ข้าพเจ้าชื่อนี้
ฝนก็ตกมาทันทีเลยนะฮะ
นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เหมือนที่ว่ามาฉลอง
ขอให้ช่วยข้าพเจ้าเรื่อง
การเดินทางของเรายังไงไม่รู้นะครับผม
ขอพร
เริ่มตกหนักเรื่อยๆแล้วครับผม
แล้วนำดอกมะลิ ไปวางที่โต๊ะ
ทีมงานไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
หากท่านมีความปรารถนา
นี่ฮะบรรยากาศอันนี้ก็อยู่ตรงหน้าโบสถ์นะครับผม
เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
เข้าของเลย
ตรงพระธาตุดอยคำนะครับผมข้างบนนี้เลย
ไปไปห้องไป
ศรัทธา
ไป
เดี๋ยวกันอยู่ละ
และเป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงความดีงาม
เข้าไปอยู่ตรงไหน อ่ะนี่ครับผม ภายในโบสถ์พระธาตุดอยคำนะผมบรรยากาศ เดี๋ยวเราให้พักกันก่อนนะครับผม ทีมงานก็ เปียกฝนเลยนะผมเนี่ย มาถึงปุ๊บฝนก็เทลงมาเลยทันทีนะฮะ
พลังใจให้มั่นคง
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะผมบรรยากาศ
นอกจากนี้ ยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ
นี่ก็บรรยากาศครั้งแรกนะที่เราเข้ามานะครับผม
ถือเป็นวัตถุมงคลทรงคุณค่า
ไม่รู้ทีมงานไปอยู่ตรงไหนกันนะผม
เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมบารมี
หายเลยสองคนนั้นนะฮะ
คุ้มครองป้องกันภัยและเรียกทรัพย์รับโชค
โอ้ยสวยจริงผู้ชม
ท่านสามารถเลือกปิดทองคำเปลวองค์ท้าวเวสสุวรรณ
นี่ฮะ
บริเวณหน้าวัดพระธาตุดอยคำ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู
เพื่อเป็นสิริมงคลปัญญา
ฝั่งข้างหลังนะผมอันนี้ก็เป็นพระศิวะนะผม
เสริมบารมีส่งผลดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้าให้ช่วยข้าพเจ้าเรื่อง
นี่ฮะ บรรยากาศ
ขอพรให้ชัดเจนตามต้องการ
ฝนก็มาเรื่อยๆนะผม
แล้วกล่าวว่า
นี่ฮะ
ขอหลวงพ่อเวสสุวรรณบริเวณหน้าวัดพระธาตุดอยคำ เพื่อเป็นสิริมงคลเสริมวาสนาและความเจริญในชีวิต เชื่อกันว่าการร่วมทำบุญสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญ
หลังจากเราไหว้
กองละ500 บาท
ท้าวเวสสุวรรณเสร็จนะผมเดี๋ยวเราจะไป
หากร่วมทำบุญ 2 กองขึ้นไป จะได้รับผ้ายัน 1ผืนเป็นที่ระลึก
นี่ครับไปยังพระธาตุดอยคำกันนะผม ไม่รู้ทีมงานไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ
หรือสามารถทำบุญตามกำลังศรัทธาทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เสริมโชคลาภ
เรามา ภายในพระธาตุนะครับผม
และความเจริญก้าวหน้าในชีวิต สามารถร่วมทำบุญได้ที่เจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆภายในวัดครับ
นี่ฮะ
สวัสดีครับ แห่งนี้
นี่ฮะบรรยากาศ
การขอพรนั้นทำได้ง่ายมาก เมื่อมาครั้งแรกไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้
พระแม่เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เพียงจุดธูป 3ดอกเท่านั้นเอง แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ เอ่ยชื่อนามสกุลของท่าน พร้อมเล่าความตั้งใจ ให้หลวงพ่อท่านฟังอย่างชัดเจน หลังจากนั้นกล่าวคืออธิษฐานว่า
คนเยอะมากนะครับ
เป็นสิริมงคลเสริมวาสนาและความเจริญในชีวิต เชื่อกันว่าการร่วมทำบุญกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
สาธุ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับผม
จะนำ โดยเขียนชื่อ
ภายในนี้
นามสกุล และวันเดือน10 บาท
โอ้โห
เพื่อนำไปแขวนไว้
สุดนะครับ
ด้านหลังองค์ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้
กินกี่ชาติจะหมดเนี่ย <laughs> สวยมากนะครับ
จะนำดอกมะลิ
หลังจากเรา
50 พวงขึ้นไปมาถวาย
อยู่ถ่ายรูปนะผมฝั่งนี้ได้พักหนึ่งนะ
หรือหากต้องการกำหนดจำนวนอื่น
เดี๋ยวเรา
ก็สามารถบอกกับหลวงพ่อได้เลยตามกำลังศรัทธา
ออกไป เที่ยวจุดต่อไปนะผมไปยังดอยอินทนนท์กันนะครับ
เมื่อพรสำเร็จตามที่อธิษฐานไว้
บรรยากาศ ดีจริงครับผู้ชม สุดนะครับ
ให้นำดอกมะลิมาแก้บน โดยจุดธูป 3 ดอก
โอ้
แล้วกล่าวว่า
หลวงปู่ศรี
ข้าพเจ้า ได้นำดอกมะลิมาถวายแด่องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามที่ตั้งสัจจะไว้แล้ว
ทางฟ้าไฟนะครับผม
ขอหลวงพ่อจงเมตตารับไว้ด้วย จากนั้นกล่าวสาธุ แล้วนำดอกมะลิไปวางที่โต๊ะ
แม่ยาสะ จากตาเขียว
หากท่าน
จุดไฮไลท์นะผมนี่คือพระธาตุ
ร่วมกราบสักการะ
ดอยคำนะครับผม
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ที่เรามา
ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
สักการะไหว้
โดยใช้ธูป 9 ดอกในการ
ในวันนี้นะผม บรรยากาศบอกเลยนะผมมาถึงครั้งแรกก็ฝนตกเหมือนฉลองการเดินทางครั้งแรกยังไม่รู้นะผม
สำหรับท่านที่มีจิต ต้องการถวายสิ่งของ สามารถนำน้ำ
พอตกสักพักหนึ่งก็ไปหมดแล้วนะครับ
น้ำผึ้งดอกกุหลาบ
อ่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางไปยังจุดอื่นกันต่อนะครับผม
หรือพวงมาลัย มาถวาย หรือประสบความสำเร็จ
มารอข้างหน้านี้ผมหรือว่ายุไปไหน
มาท่านนั้นกับได้รับโชค
มานั่งคุยโทรศัพท์ข้างหน้านี้นะครับ
ต่อหน้า
อ่ะหลังจากเรา อยู่ถ่ายรูปเดินเล่น
สวัสดีครับ
ไหว้พระสักพักหนึ่งเนาะ
พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
เดี๋ยวเราเดินทางนะผมไปยังดอย
ขอต้อนรับทุกท่านที่ได้เดินทางมาสักการะขอพร
อินทนนท์กันต่อนะผม เพราะว่าวันนี้มีแผน
จากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เดินเที่ยวอยู่หลายจุดนะ
ณวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้
ฮะ ยาวๆนะครับ
การขอพรนั้นทำได้ง่ายมากพระเจ้าเรื่อง ขอพรให้ชัดเจนตามต้องการ
นี่ครับบรรยากาศ
แล้วกล่าวว่า
สำหรับคนที่มานะผมสามารถ
ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
จะจอดรถ
ช่วยให้ข้าพเจ้า
ข้างล่างก็ได้
สำเร็จได้โดยด่วน
หรือจะจอดข้างบนก็ได้ผมได้ทั้งสองจุดนะ
หากข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว
ผมถ้าข้างบนก็จะเดินไปแป๊บเดียวนะครับถ้าข้างล่างก็ต้องเดินขึ้นเนินตรงนี้สูงนิดหนึ่งนะครับ
จะนำดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป หรือหากได้เลยตามกำลังศรัทธา
นี่ เสื้อผ้าก็มีขายอยู่พอประมาณนะสำหรับคนที่มาเที่ยวก็
เมื่อพรสำเร็จตามที่อธิษฐานไว้ ให้นำดอกมะลิมาแก้บน
สามารถซื้อของฝากไปติด
โดยจุดธูป3 ดอก
ฝากคนที่บ้านได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้า
หมวก
ได้นำดอกมะลิมาถวายแด่องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อะไรต่างๆเนาะ แมน
ตามที่ตั้งสัจจะไว้แล้ว
ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่ดอยอินทนนท์นะครับผม
เมตตารับไว้ด้วย จากนั้นกล่าว